สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมผมเสียรุ่งครับผมเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหา ร้อยล้านครับผมนะวันนี้ <coughs> เจอกัน อีกเหมือนเคยช่วงบ่ายๆนะครับใครมาแล้ว test ภาพ test เสียงให้หน่อยนะเดี๋ยววันนี้ มาพูดถึงใน หัวข้อที่ว่าการขยายน้ำเข้าในโครงการนะว่าเรา มีขั้นตอนแบบไหนจะทำแบบไหนนะ <coughs> พอดี วันนี้ของผม ขยายน้ำเข้าในโครงการพอดีก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของพวกเรานะ การขยายน้ำเข้าในโครงการนะครับ เป็นอีกส่วนสำคัญมากๆนะครับสำหรับโครงการทุกโครงการนะครับผมคิดว่านะครับพวกเรานะจะต้องได้ ขยายน้ำเข้าในโครงการนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะไม่มีโครงการไหนที่ไม่ ขยายน้ำเข้าไปในโครงการนะครับโอเคใครเข้ามาแล้ว test ภาพ test เสียงให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการ มั่นใจว่าภาพชัดเสียงชัดครับมา <coughs> พอดี เดี๋ยวนี้ต้องเอาอะไรนะเขาเรียกว่า ต้องหาโทรศัพท์อีกสักเครื่องหนึ่งนะมา test มา test ว่าตัวเองนะพูดชัดหรือเปล่านะ สวัสดีครับภาพชัดเสียงชัดครับผมโอเคนะขอบคุณมากนะครับ <coughs> เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนสักหน่อยหนึ่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับนะวันนี้เราก็ยืนอยู่ที่หน้าโครงการนะครับเหมือนเดิมนะครับที่อำเภอพลนะครับเฟสหนึ่งและเฟสสองเฟสหนึ่งนี่นะพรุ่งนี้นะครับ เข้าประเมินหนึ่งหลังนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเข้าประเมินหนึ่งหลังแล้วก็พรุ่งนี้เข้าประเมินอีกหนึ่งหลังนะครับแล้วก็วันนี้หลังจาก ไลฟ์สดนะครับ ก็จะไปส่งประเมินอีกสามหลังนะครับเฟสหนึ่งก็จะส่งประเมินครบให้เสร็จภายใน อาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์หน้า ก็น่าจะประเมินครบหมดนะครับแล้วก็เตรียม พอประเมินครบหมดแจ้งยอดมาแจ้งยอดกับลูกค้าตกลงโอเคก็นัดทำสัญญาแล้วก็โอนกันนะครับคิดว่าประมาณสักเดือนนี้หรือเดือนหน้าเฟสหนึ่งนะครับก็จะเอาให้เสร็จนะครับส่วนเฟสสองนะครับก็ขอเวลาอีกทั้งหมดสามเดือนนะครับถึงจะ เสร็จนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับขั้นตอนนะครับ โอ้ฟังจาก แอล เอ ชัดครับผมโอ้โหนี่เห็นไหมแฟนพันธุ์แท้ตอนนี้อ่า แอล เอ ก็มีกัมพูชาก็มีนะลูกศิษย์ออนไลน์เนี่ยมีอยู่ที่กัมพูชาคนหนึ่งนะตอนนี้กำลังจะเริ่มทำแล้วไปซื้อที่ดินนะครับแล้วก็ทำการรังวัดแล้วแล้วก็ลูกศิษย์หลายๆคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับตอนนี้เริ่มทำเยอะมากนะครับอาจารย์คิดว่าน่าประมาณสักสิบคนได้นะแต่อาจารย์ ไม่ได้เอาลงเพจนะครับเพียงแค่ว่าเขาโทรมาแล้วก็โทรพูดคุยให้คำแนะนำอย่างหนูเล็กนะครับที่อยู่อำเภอ ที่อยู่ขอนแก่นก็นะปรึกษากันไปเรียบร้อยเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็มีน้องแป๋วน้องวุฒินะครับแล้วก็มีน้องกรณ์นะครับแล้วก็ น้องเอสครับแล้วก็ท่านผอที่อยู่ชัยภูมิโอ้โหตอนนี้ลูกศิษย์นะครับกำลังเริ่มทำเยอะแยะเลยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันว่าการขยายน้ำที่จะเข้าโครงการเราขยายแบบไหนทำแบบไหนนะ แป๊บหนึ่งว่า ฮะ ไปไปสงสัย
ปิยฉัตรครับ
บ้านไหน
ว่าปากทางบ้านแค่ว่า
อ๋อพุ่นตรงไปพุ่นนะ
แม่นบ่ครับ
อีกอีกประมาณจากสองโลนะ
ครับผม
อ่า โอเค <coughs> นะ ฉะนั้นสมมุติว่าขั้นตอนในการที่เราจะขอน้ำเอ้ยขอขยายอ่าประปาเวลานะครับเราไปสำรวจที่แล้วนะครับพอเราไปสำรวจที่เสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่าที่แปลงนั้นของเราไม่มี น้ำประปาเราจะต้องไปดูจุดจุดสุดท้ายของแถวนั้นว่า น้ำประปาเนี่ยอยู่จุดไหนก่อนจุดสุดท้ายอย่างของผมเนี่ยนะ อย่างของผมเนี่ยมันอยู่ที่บ้านเอื้อนะครับแล้วก็ผมรู้เลยว่าเออโอเคบ้านเอื้อแล้วเราจะมาซื้อที่ดินอยู่แปลงเนี้ยห่างกันอยู่ประมาณสักร้อยเมตร นะเราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องขยายน้ำมาประมาณร้อยเมตรนะเราก็จะได้รู้แล้วว่า งบประมาณนะครับของเราเท่าไหร่นะครับเราก็มาปุ๊บเราก็รู้เลยว่าโอเคเราซื้อที่แปลงนี้ยังไม่มีน้ำประปาขยายมานะเราจะต้องไปขยายมาจากบ้านเอื้อตรงโน้นประมาณร้อยเมตรนะครับเราก็ตีงบประมาณไว้นะครับอาจจะ แปดหมื่น เก้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน บาทนะครับเราก็ตีงบประมาณไว้นะทีนี้ พอเราได้นะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับคือข้อหนึ่งเรารู้แล้วว่าที่แถวนั้นที่เราจะไปซื้อเนี่ยมันมีน้ำประปาอยู่จุดไหนจุดสุดท้ายที่เราจะเชื่อมต่อมานะ ทีนี้อันที่สองนะครับ เราก็ ทำการก่อสร้างไปเลยนะครับพอก่อสร้างไปนะครับ เรา พอก่อสร้างเสร็จก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าหรือว่า ก่อนที่จะโอนบ้านลูกค้าสักประมาณสักเดือนหนึ่งสองเดือนให้เราไปทำเรื่องยื่นขอขยายน้ำเข้าในโครงการของเรา นะ สองเดือนสามเดือนก็ได้นะครับเราไปยื่นไว้เพราะว่าบางทีระยะเวลาเนี่ยมันจะนานนะครับอาจารย์เลยบอกว่าให้เราไปยื่นไว้ก่อนไม่ใช่ว่าจะโอน อ่าให้ลูกค้าเดือนหน้าแล้วไปยื่นเดือนนี้เนี่ยอันนี้มันจะไม่ทันนะครับ เราจะต้องนะครับไปยื่นไว้เนิ่นๆสักหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะให้ เจ้าหน้าที่เขามาสำรวจนะครับแล้วก็มา สำรวจพอสำรวจเสร็จปุ๊บแจ้งงบประมาณแล้วเราค่อยไปจ่ายนะครับเขาก็จะมามันจะมีขั้นตอนของมันอยู่นะอันที่สองนะครับคือเราไป ยื่นล่วงหน้าก่อนที่จะโอนนะครับอย่าไป กระชั้นชิดแล้วไปทำนะครับมันจะไม่ทันนะครับพอเราไปยื่นไว้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับข้อที่สามเจ้าหน้าที่เขาก็จะแจ้งยอดนะครับมาให้กับเรานะมาแจ้งยอดนะครับว่าเป็นยอดเงินเท่านั้นเท่านี้นะครับเราก็ เอาเงินนะครับไปจ่ายนะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับ เขาก็จะมีนะครับวันหมดอายุอยู่นะครับว่าสมมติว่าเราแจ้งยอดเขาแจ้งยอดมาเนี่ยนะครับ อยู่อยู่ประมาณสองเดือนนะครับ สองเดือนจะอยู่ได้ในราคานี้แต่ถ้าเกิดว่าเกินสองเดือนไปแล้วเนี่ยเขาก็จะ มาสำรวจใหม่เหมือนกับเริ่มต้นใหม่นะครับฉะนั้นเมื่อเรานะครับเขาแจ้งยอดมาแล้วเราก็ควรที่จะไปดำเนินงานไปดำเนินการเสียเงินนะครับพอเสียเงินเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาก็จะไปครับ ไปทำการเสนอขั้นตอนแล้วก็อนุมัตินะครับแล้วก็หาผู้รับเหมามาดำเนินการให้กับเรา นะ อันเนี้ยขั้นตอนของมันมีเท่านี้นะครับแต่นะครับมันยังไม่มียังไม่พอเท่านี้นะครับสมมุติว่านะครับ เราขยายน้ำแบบธรรมดาสมมุติว่าที่โครงการของเรานะ มันมีท่อเมนไว้อยู่นะมีท่อเมนผ่านหน้าโครงการไว้ อันนี้เราก็แค่ขยายเข้าไปในโครงการของเราเฉยๆธรรมดาคือเขาจะเดินเข้าไปในโครงการของเรานะ แต่ถ้ากรณีที่ว่า หน้าโครงการของเราไม่มี ท่อน้ำเลย เขาจะต้องไปเอามาจากจุดสุดท้ายอันนั้นมันจะใช้เวลาสักหน่อยนึงเพราะว่ามันจะต้องเดินท่อเมนใหญ่มาเลยนะพอเดินท่อเมนใหญ่มาเสร็จปุ๊บผ่านหน้าโครงการแล้วก็เข้าไปในโครงการของเรานะครับของอาจารย์จะอยู่ในส่วนของสองไอ้ข้อที่สองก็คือ เดินมาจากเมนใหญ่แล้วก็มาผ่านหน้าโครงการแล้วก็เข้าไปในโครงการของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าของใครเนี่ยหน้าโครงการมันมีท่อเมนอยู่แล้ว อันนั้นเราก็ขยายเข้าไปในโครงการได้เลยนะครับ อันนั้นขั้นตอนไม่ยากนะครับ แต่ถ้าขั้นตอนที่มันยากคือเราจะต้องเดินท่อมาจากนะครับ จุดสุดท้ายแล้วก็ค่อยเข้ามา อันนี้มันจะนานหน่อยนะครับ ทีเนี้ยพอเราเดินนะครับขยายนะครับ มาเรียบร้อยนะครับ มาหน้าโครงการของเราแล้วก็เข้าไปในโครงการของเราผ่านบ้านแต่ละหลังนะเขาจะเดินเป็นวงกลมเลยนะครับ อันนี้คือการขยายน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยเท่านี้นะครับ แล้วเวลาเรานะครับ ลูกค้าเนี่ยโอนบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ค่อยเอาชื่อลูกค้านะครับ ที่โอนบ้านเสร็จ กับบ้านเลขที่ของหลังนั้น ไป ขอติดตั้งมิเตอร์นะครับ ไปขอติดตั้งมิเตอร์ให้กับ บ้านหลังนั้นๆของแต่ละหลังไปนะครับ มันจะมีสองส่วนนะ ส่วนแรกคือไปขอติดไอไปขอขยาย ขยายเขตขยายน้ำประปามาก่อนนะพอขยายมาเสร็จนะครับ เราก็ค่อยไปขอติดตั้งมิเตอร์ แต่ละหลังแต่ละหลังหลังจากที่ลูกค้าโอนแล้วนะครับ อาจารย์ไม่แนะนำว่าให้เราไปขอติดตั้งมิเตอร์ก่อน หรือว่าเป็นชื่อเรา เพราะว่าพอเป็นชื่อเราเสร็จสรรพเรียบร้อย มีลูกค้ามามาซื้อมาโอน เราก็ค่อยจากไปเปลี่ยนชื่อเราเป็นชื่อลูกค้าอีก อันนี้ขั้นตอนมันจะ ยุ่งยากหรือว่าเพิ่มขั้นตอนมานะครับ อาจารย์แนะนำว่าให้เรา โอนเป็นชื่อของใครแล้วเอาชื่อของคนนั้นไปขอทีเดียวนะ โอเคนะครับนะพอมองภาพออกนึกภาพออกนะ เดี๋ยวนะครับจะให้เห็นก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะอันนี้นะครับ อันนั้นโครงการนะครับ โครงการของอาจารย์ โครงการของอาจารย์เนี่ยมันไม่มี น้ำผ่าน อาจารย์ก็เลยจะต้องนะครับ เดินท่อเมนนะครับมัน เดินท่อเมนเนี่ยมาจากฝั่งนู้นเลยครับผมเดินมาก่อนนะครับ เดินมาเมื่อวานเขาก็ขุดเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยขุดนะครับ พอเดินมาเสร็จปุ๊บนะมันก็จะผ่านนะครับ หน้าโครงการของเราไปนะพอผ่านหน้าโครงการของเราก็เข้าอ้อมเข้าไปในโครงการของเรานะ อันนี้เขาเรียกว่าการขยายน้ำนะ ทีนี้พอขยายน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยไปขอติดตั้งมิเตอร์อีกทีหลังนะครับ มันจะเป็นสองขั้นตอนนะครับ เห็นไหมอันนี้โครงการของอาจารย์เฟสหนึ่งนะครับเฟสหนึ่งนี่ก็คือนะเจ็ดหลังเฟสสองนี่คือแปดหลังนะครับเฟสสองตอนนี้ ขึ้นไปเยอะแล้วนะครับมีหลังแรกมุงหลังคาหลังสองเทเสาเทพื้นหลังสามกำลังจะปรับพื้นนะครับจะขึ้นพร้อมกันสิ้นเดือนเฮ้ยสิ้นปีนี้นะอาจารย์คิดว่าน่าจะให้นะครับมันเสร็จนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะก็อยากจะพาเดินทัวร์ในโครงการนั่นแหละแต่ว่าพอเดินไป ปุ๊บเนี่ยสัญญาณมันไม่มีภาพมันจะชัดกลัวพวกเราแบบว่า มันมันเบอร์เบอร์นะครับมันจะน่าเบื่อนะครับก็เลยให้มองไกลๆไปก่อนนะ นะโอเคนะเนื้อหาวันนี้มีเท่านี้ใครมีคำถามอะไรนะครับอ่าพิมพ์มาได้นะครับ อ่า <coughs> น้ำประปาภูมิภาค กับน้ำหมู่บ้านนะครับ ใช้น้ำประปาหมู่บ้านได้ไหม อ่าของอาจารย์เนี่ยตอนแรกนะ ของอาจารย์จะใช้น้ำประปาหมู่บ้าน ทีนี้พอลูกค้าเขามาดูมาสอบถาม มันเลยกลายเป็นว่า มันเลยกลายเป็นว่าลูกค้าเนี่ยเขาไม่เชื่อมั่นเพราะว่าน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ย คือหนึ่งบางทีไหลไม่ไหล คือเอาแน่นอนไม่ได้ ความ อ่าอะไรนะว่าจะไหลไม่ไหลแล้วก็อีกอันที่สองคือความสะอาด ลูกค้าไม่เชื่อมั่น พอไม่เชื่อมั่นเสร็จปุ๊บ เขาก็ไม่อยากจะซื้อโครงการของเรามันเลยกลายเป็นว่า เราจะต้องขยายน้ำประปานะครับเพราะว่าน้ำประปาลูกค้าจะเชื่อมั่นมากกว่านะแต่น้ำประปาหมู่บ้านนะครับก็คือไหลนะก็เออก็ไหลดีสะดวกแต่ว่าบางทีมัน มันมีปัญหาหรืออะไรเนี่ยมันจะ ลูกค้าเขาจะไม่ค่อยเชื่อมั่นนะแนะนำว่าถ้ามีน้ำประปาภูมิภาคในเขตนั้นให้ขยายน้ำประปาภูมิภาคในเขตนั้นจะดีกว่านะครับ โครงการหนึ่งสองอยู่ติดกันแบบนี้เจ้าของเดียวกัน โดนเข้าจัดสรรไหมครับอ่าโอเคนะโครงการโครงการอยู่ติดกันแบบนี้นะของอาจารย์นะครับไม่นะ ไม่ได้เข้าจัดสรรนะครับนะไม่ได้เข้าจัดสรรแต่ มันจะต้องนะครับมีวิธีแล้วก็เทคนิคอยู่นะครับ กำแพงกันดินคิด ยังไงครับอ่าเดี๋ยวกำแพงกันดินอ่าเดี๋ยวอาจารย์คิด ดูก่อน ส่วนว่ากำแพงนะกำแพงกันดินของอาจารย์เนี่ยคือ ของอาจารย์เนี่ยมัน พอดีมันมี วัสดุอยู่อาจารย์ก็เลยมาจ้างนะครับจ้าง เเขาทำเนี่ยคือค่าแรงนะค่าแรงเนี่ยนะเขาคิดเมตรละเจ็ดร้อยบาท นะเมตรละเจ็ดร้อยส่วนค่าวัสดุนะตกแล้วเนี่ยเมตรหนึ่งก็น่าจะอยู่อ่าอยู่ประมาณ หกร้อยนะหก อ่าก็จะอยู่ประมาณหก แบบนั้น จะอยู่ประมาณหกร้อย หกร้อยเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามก็อยู่อยู่ประมาณนะครับพันสองเอ้ยพันสามพันสี่นี่แหละนะถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเนี่ยต่อต่อเมตรนะอันนี้ของอาจารย์ทำสูงประมาณเมตรเมตรห้าสิบแล้วก็ยาวไปทั้งหมดหกสิบเมตรนะ ยาวไปทั้งหมดหกสิบเมตรนะก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้านี้ถ้าเกิดว่า ของเรานะ ไม่อยากจะทำแบบนี้เราก็ไปซื้อหรือว่าให้เขามาทำเป็นรั้วสำเร็จนะครับก็ได้นะครับเนี่ยแล้วเขาก็จะมาปักพอมาปักเสร็จปุ๊บก็จะมีอ่าไอแผ่นสำเร็จของเขามาปักปักปักนะครับอันนี้ก็เป็นกำแพงกั้นดินได้แต่ของอาจารย์นะครับ ถนัดแบบนี้นะอาจารย์ก็เลยทำแบบนี้เพราะว่าของอาจารย์มันมีวัสดุแบบนี้เหลือนะครับอาจารย์ก็เลยทำนะ ใครอยากจะทำแบบนี้ก็ได้หรือใครอยากจะไปซื้อไอ้ รั้วสำเร็จมาทำก็ได้นะครับเราลองเทียบเทียบกันดูอย่างของอาจารย์เนี่ยหมดอยู่ประมาณ เฉลี่ยเลยนะครับเมตรหนึ่งก็อยู่ประมาณพันห้านะครับไม่เกินนี้บวกลบนะ ขอบ้านเลขที่ตอนไหนครับอาจารย์อ่า อ่าขอบ้านเลขที่นะคือมันขอบ้านเลขที่เนี่ยพอเราสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยนะ พอเราสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยให้เราไปขอบ้านเลขที่นะเออไม่ไม่ใช่ไม่ต้องรอเสร็จนะครับเอาอยู่ประมาณนะครับสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราถ่ายรูปแล้วก็พอถ่ายรูปก็มีใบอนุญาตก่อสร้างนะครับแล้วก็เอกสารของเจ้าของโครงการเราก็ ไปขอบ้านเลขที่นะครับเราไม่ต้องรอให้บ้านเสร็จนะครับไปขอเพราะว่าถ้าบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าจำนองเนี่ยมันจะจำนองไม่ได้ เขาจะต้องได้บ้านเลขที่ก่อนฉะนั้นนะครับให้เรานะครับ พอบ้านได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ให้เราไปขอบ้านเลขที่นะ อันนี้พอขอบ้านเลขที่เสร็จเรียบร้อยเราก็จะนะครับ เวลาไปจำนองเราก็จะได้นะครับมีบ้านเลขที่ไปนะครับ อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีบ้านเลขที่เนี่ยไปจำนองเนี่ยนะครับเขาไม่เอานะนะบางธนาคารนะบางธนาคารเขาไม่เอาแต่ธนาคารที่อาจารย์ยื่นกู้เนี่ยคือเขาจะต้องมีบ้านเลขที่ก่อนที่จะจำนองนะเห็นไหม ฉะนั้นบ้านเลขที่เนี่ยขอไม่ยากนะครับขอของ่ายๆนะแต่ว่ามันจะไปยากในส่วนไหนในส่วนที่ว่าเราไปตามหาผู้ใหญ่บ้านนะพอดีถ้าอยู่ในเขตในเขตนี้เนี่ยนะ เขาต้องให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นแต่ถ้าอยู่ในเขตตัวจังหวัดหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นก็ได้ให้เราค่อยไปศึกษาไอ้ รายละเอียดกับพื้นที่นั้นๆของเราว่าจะต้องขั้นตอนแบบไหนนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางคนในขอนแก่นอย่างลูกศิษย์อาจารย์ไปขอไม่ต้องมีบ้านเล็กอ่าไม่ต้องมีผู้ใหญ่บ้านเซ็นนะครับ ก็ไปขอแล้วก็มีเอกสารไปครบก็พอ แต่ว่าอยู่ในอำเภอของอาจารย์จะต้องมีผู้ใหญ่บ้านเซ็นแบบนี้นะครับ เราต้องไปศึกษาละเอียดในรายละเอียดในพื้นที่นั้นๆ ส่วนมากมันก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ มีปรับขึ้นปรับลง อันนั้นเราไม่ซีเรียสนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาถ่ายทอดให้กับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้โอเค แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม